โอเคทุกคนวันนี้เราจะมาอยู่ในเกมรถน้ำแป๊บนึงนะฮะผมก็ไปปิดเสียงก่อนมันนะครับโอเคผมได้ปิดเสียงเพลงของเกมเรียบร้อยนะฮะ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกมรถกันอีกแล้วนะหลังจากที่ไม่ได้เล่นมา นานมากครับก็ได้อัปเดต รถต่างๆเยอะเลยนะฮะ นี่ก็ ตามนี้เลยฮะรถผมนะเดี๋ยวผมจะไปเปิดคันนี้ รอก่อนนะมีคันนึงนะบ้านเจอเลย นะฮะเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะ มารีวิว3คันนี้นะ เราจะมารีวิวรถหลักแสนกันนะฮะ 3คันนี้เลยฮะ คันแรกฮะ รถชื่อว่า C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  E V นะฮะ นะเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยฮะ มา โอเคฮะเริ่มละ จะมารีวิวแบบในนี้แล้วกันนะฮะมา ตัวนี้มันจะเป็นไงฮะ หน้านี้ก็ perfect นะฮะใช้ได้อยู่นะ ก็ไม่ได้เร็วมากนะฮะแล้วก็มีการพุ่งด้วยนะ แล้วก็เวลาเก็บเป็นอันนี้นะฮะ ดีนะบอกเลยว่าดีงามพระราม8มากนะ โอ้ขับแบบรวดเร็วนะฮะรวดเร็วสุดๆเร็วมาก เอ้ยชาร์จอีกแล้วจะชาร์จอีกแล้ว ชาร์จชาร์จชาร์จแล้วก็ชาร์จชาร์จแล้วก็ อ้าว พุ่งดีครับเออเขาไม่ใช่ไม่ต้องพุ่ง บี โอเคก็สำหรับรถคันนี้นะฮะ ก็เป็นอย่างนี้แหละทุกคนนะ รออีกด่านหนึ่งนะว่ารถคันนี้จะเป็นยังไง รออีกด่านหนึ่งนะมา ลุย ด่านหนึ่งฮะโอ้โหโอ้โห พุ่งเลยพุ่งเลยพุ่งพุ่งพุ่ง พุ่งหน่อยพุ่งหน่อยพุ่งหน่อย รถคันนี้นะมีโอกาสพุ่งนะ ไม่ต้องกระโดดแป้มกระโดดฮะ อุ้ยพุ่ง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 แล้วพุ่งแล้วพุ่งเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบ
Don't try this yourself.
เกือบนะ สำหรับรถคันนี้นะก็
It's extremely dangerous.
ถ้าอัพเยอะๆมันแรงนะนี่ขนาดผมเอาแค่51นะ มันแรงขนาดนี้ อัพตามนี้เลยนะ ดูสภาพไปทุกคนนะโอ้โหมีการรถพัง เรามาดูตอนรถพังกันว่าถ้ารถคันนี้พังจะเป็นยังไงนะ มารีวิวทุกอย่างเลยนะรีวิวให้มันแบบเข้มข้นไปเลยนะ อ่ะดูกันนะ รีวิวแบบ เราจะเต็มเลยนะรีวิวทุกอย่างเลยนะฮะพูดแบบ ช้าๆนะให้ทุกคนเข้าใจนะกับสิ่งที่ผมพูดนะมาเราดูว่าถ้ารถคันนี้นะมันแตกจะเป็นยังไง มา แปะ เฮ้ยเรียบร้อยอ่ะฮะนี่ฮะ รถแตก ถ้ารถแตกมันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ โอ้โห หน้าตา ดูสุดๆ ของหายไปเลยนะโอ้โห ดูภาพ slow motion สุด epic ดีครับ หัวฟาดตายแล้วรถคันต่อไปที่ผมจะมารีวิวก็คือนี่ฮะ superbike รถแดง ผมอัพเยอะอันนี้คือรถหลักที่ผมเล่นเลยนะผมอัพเยอะๆเลยนะ คือแค่104เนี่ยมันแรงกว่า คันนี้อีกทุกคนแรงกว่าคันที่ผมใช้ประจำ กับหัวเนี่ยแต่ว่าความปลอดภัยมันมีน้อยมากนะเพราะว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไง superbike เท่มากๆแล้วก็ราคาแพงมากๆเลย เริ่มเลยนะเริ่มกันแบบโอ้โห1,000 เมตร มาทุกคนโอ้โหเป็นไงแรงมากทุกคนนะ ผมบอกแล้วมันโคตรแรง โคตรแรงของโคตรดี อะไรครับคุณมาทุกคนไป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 เอ้ยโอ้ เก็บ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 น้ำมันเลยโอ้โคตรแรงเลยอุ้ย ดีเอาดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีรถนำเรานะชื่อเหมือนเราเลย ก็คือเราในอดีต มาจะนำไม่ได้นำไม่ได้ โอ้โหโคตรแรงโคตรแรง โคตรแรงเลยโคตรแรงโคตรแรงโอ้ my god โอ้ my god โคตรแรง วิธี บัว โอเคเราขึ้นไปข้างบนนะเราไม่เก็บน้ำมันไม่เก็บอะไรเลย โอ้โห โคตรแรงทุกคนนะ โคตรแรง1 นาทีโอ้โห โอเคก็รถคันนี้ฮะรวดเร็วทันใจสไตล์วัยรุ่นนะ ทุกคนอันนี้คือการ แตกของรถคันนี้นะเรามาดูว่าถ้ารถคันนี้เนี่ยมันพังมันจะเป็นยังไง โอ้โหข้ามเออ ไม่ไม่ไม่เฮือโอ้โห โอ้เฮืออะเฮือ แตกเลยโอ้โหโดนทับหัวเลยตอนนี้หน้าเรากลายเป็นอะไรแล้วก็ไม่รู้ โอ้ยเท่มากเท่มากๆเลยเหมือนหน้าเราเป็นฉลามแดงนะโอเคงั้นเรามาดูรถต่อไปกันเลยนะฮะ รถต่อไปนะรถซุปเปอร์คาร์นะอัพน้อยที่สุดของบรรดาแต่ว่า เร็วกว่ารถคันนี้ ทุกคนอ่านจากนี้ใช่ไหม โอเค มาเรามาดูกันว่ารถคันนี้มันจะเร็วแรงขนาดไหนนะผมใส่ใบพัดอันนี้มันก็เลยเร็วขึ้นนะถ้าไม่ใส่ใบพัดมันน่าจะช้ากว่านี้ ดูกัน ไปมีแต่รถเร็วๆนะการต่อสู้ แปม ล้างสุดเลย ไปไปอันนี้ใช่ใช่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาปิดนะเราปิดไปแล้ว เป็นคนดีกันไปนะเราปิดแล้วเราก็เปิดนะ ไฟช็อต ไฟช็อตแน่นอนแม่โคตรเร็วโคตรเร็วโคตรเร็วโอ้ my god โอ้ my god โคตรเร็ว ไปละอ้าวอ้าว อ่ะ อันนี้ไม่ การแตกนะผมก็จะไม่รีวิวการแตกของมันนะเพราะว่ารถคันนี้มันไม่มีการแตก โอเคครับ แล้วนั้นเรามา แข่งแบบจริงจังกันด้วยรถหลักเลยนะตอนนี้107แล้วใส่ได้3อันแล้วมาลุย มาเลยมาเลย เอาจริงข้างใน
Yeah.
โอเคก็สำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเราก็จะเจอกันใหม่ในคลิปนั้นนะครับ บาย บาย เจอกันนะครับเดี๋ยวผมก็อ้อยลงกด